สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับ คราวนี้ผมก็มีหัวข้อดีๆนะครับประสบการณ์ดีๆ นะครับที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยอยู่ ธุรกิจหรือวงการการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมา 20 ปีเต็มนะครับถึงพ.ศ.นี้แล้ว 2563 นะครับผมอยู่ในธุรกิจนี้นะฮะ 20 ปีเต็มๆนะครับผมเข้าธุรกิจนี้ตอนปี 2543 ปีนี้ 63 นะครับก็ 20 ปีเต็มแล้วเลยไปแล้วประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ แน่นอนครับ 20 ปีในการทำงานในธุรกิจประกันชีวิตนั้นเนี่ยนะครับย่อมต้องมีประสบการณ์ พอสมควรนะครับ พอสมควร คราวนี้ผมก็มีหัวข้อหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันโทษนะครับหัวข้อนั้นคือประสบการณ์ลูกค้าเสียชีวิต จากโรคร้ายแรง ลูกค้า ได้รับอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ20 ปีผ่านไปนะครับมีพอมีประสบการณ์นะครับ เขาบอกว่าการ เล่าเรื่องที่ดีที่สุดคือการเล่าจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น จริงไหมครับผมก็มีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากการทำงาน 20 ปีนะครับย่อมต้องมี death claim เกิดขึ้นแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่อยากจะเล่าสั้นๆนะครับลูกค้ารายนี้อายุใกล้เคียงกับผมนะฮะเป็นรุ่นน้องผมประมาณสัก2 ปีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับเขาก็อายุก็อยู่ที่ประมาณ40 กว่านะครับ ก็เขาเป็น หน้าที่การงานเขาดีนะครับก็เป็นผู้จัดการสต็อกโรงงานของบริษัทญี่ปุ่นนะครับเป็นโรงงานสต็อกของที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับเพราะว่าผมอดีตเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคนคนนี้ก็คบกันมาตั้งแต่ผมยังเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างจนผมผันตัวกลายมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็รู้จักกันนะครับไปมาหาสู่กันในระดับหนึ่งสุดท้ายเขาก็บอกว่าเขาเชื่อใจผมแล้วก็ทำประกันชีวิตกับผมแต่เนื่องจากชีวิตลูกจ้างนะครับ เขาก็มีเงินเดือนในระดับหนึ่งที่ไม่สูงมากนักแต่ก็ไม่ต่ำต้อยนะครับผมเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณ 50,000 นะเดือนหนึ่งโดยเฉลี่ยนะเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าสูงนะครับ ก็นะครับก็เป็นคนที่มีความสามารถเขาก็ทำประกันชีวิตผม งบประมาณอยู่ที่ประมาณผมจำไม่ได้ใกล้เคียงเพราะมันผ่านมา10 ปีแล้วประมาณ 25,000 เบี้ยประกันนะครับ เบี้ยประกันในนั้นก็มีทุนประกันชีวิตอยู่ประมาณ 200,000 นะครับ แล้วก็มีประกันสุขภาพมีประกัน โรคร้ายแรงนะครับที่จะพูดถึง topic ในหัวข้อนี้ก็คือประกันโรคร้ายแรงนะครับเขาทำทุนประกันไว้ 200,000 นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะครับก็ส่งเบี้ยประกันกับผมอยู่ประมาณ5 ปีนะครับแล้วก็เสียชีวิตจาก มะเร็งตับนะครับโรคร้ายแรงนะครับ ก็เป็นที่รู้กันสำหรับคุณแม่บ้านเนาะคุณแม่บ้านที่เป็นแม่บ้านแล้วก็มีลูก2คนนะครับ แล้ว ลูกค้ารายเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นหัวหน้าหลักครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวส่วนภรรยาเป็นแม่บ้านนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันนะครับคุณแม่บ้านก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำทุนประกันชีวิตไว้ 200,000 บาทเองนะครับ 200,000 บาทเองนะครับ เขาก็คุยกับผมว่าพี่โด่งหนูก็คงได้แค่ 200,000 นะครับ ได้แค่ 200,000 ตอนที่ผมรับโทรศัพท์ครั้งแรกเนี่ยว่าเสียชีวิตเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าเสียชีวิตนะครับ 200,000 ผมก็ครับก็มันก็เป็นไปตามนั้นนะฮะทำไว้แค่ 200,000 เนาะ ก็ได้ทุน 200,000 นะครับแต่หลังจากวางหูไปแล้วนะครับผมก็ฉุกใจว่าเอ๊ะลูกค้าผมจำได้ว่าตอนผมขายไว้เมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ย น่าจะมีความคุ้มครองโรคร้ายแรงซึ่งเบี้ยถูกมากนะครับ ก็กลับไปเปิดดูครับปรากฏว่าเขาทำคุ้มครองโรคมะเร็งไว้นะครับคุ้มครองโรคร้ายแรงนะครับโรคมะเร็งไว้ นะครับทุน 300,000 ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ สำหรับแม่ม่ายคนหนึ่งลูก2คนนะครับที่ยังเล็กอยู่นะครับที่ไม่มีรายได้เลยนะครับคาดว่าจะได้ 200,000 นะครับ และ วันที่เรานำเช็คไปให้นะครับเราเอาไปให้ 500,000 ครับ จาก 200,000 กลายเป็น 500,000 ก็เพราะว่าทำคุ้มครองโรคร้ายแรงไว้อีก 300,000 จริงๆแล้วก็ทำทิ้งๆไว้นะครับ เราเอาไปให้ 500,000 นะครับ แน่นอนครับ บนความเสียใจนะครับบน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตานะครับ แต่ เมื่อเรานำเช็คไปให้นะครับบนคราบน้ำตานั้นก็มีรอยยิ้มเกิดขึ้นจาก แม่ไม้คนนั้นหรือภรรยาหรือผู้รับประโยชน์กับลูกค้าผมรายนี้นะครับเธอตกใจนะครับว่าเธอคิดว่าเธอได้แค่ 200,000 เมื่อ10 ปีที่แล้วจะทำอะไรได้มากมายแต่มันกลายเป็น 500,000 สำหรับแม่ไม้และลูกกำพร้าท่านผู้ชมคิดว่าเยอะไหมครับ เยอะไม่เยอะไม่รู้นะครับแต่ผมว่าเยอะนะครับสำหรับคนแม่ไม้ที่ไม่มีเงินเลยนะครับคุณพ่อบ้านทิ้งไว้ให้ 500,000 จาก 200,000 นะครับ 500,000 มันสามารถช่วยต่อชีวิตช่วยต่อลมหายใจช่วยต่อทุนการศึกษาให้กับลูกของเขาทั้งสองคนที่อายุประมาณ 4-5 ขวบและก็ 7-8 ขวบอีกคนหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าการทำคุ้มครองโรคร้ายแรงดีไหมครับ ดีใช่ไหมแล้วเขายังได้ชดเชยอีกนะครับ ได้ชดเชยอีกหลายหมื่นนะครับต่างหากนะครับจากการทำคุ้มครองโรคมะเร็งตรงนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่สำหรับคนอายุประมาณ40 กว่าๆนะครับ 100,000 เบี้ยประกัน325 บาท โปรดฟังอีกครั้งนะครับ ทุนประกัน 100,000 นะฮะโรคร้ายแรงนะฮะโรคมะเร็งนะฮะทุกชนิดนะครับ เบี้ยประกันทุนประกัน 100,000 เบี้ยประกัน325 บาทต่อ 100,000 เขาทำไว้ 300,000 จ่ายเบี้ย975 บาทต่อปี ผมตีว่า900 บาทแลกกับ 300,000 นะครับ และเขายังได้ชดเชยอีกวันละ นะครับอีกวันละ 3,000 นะที่เขานอนโรงพยาบาล ก็ได้อยู่เป็นหมื่นท่วมเข้าไปอีกจากทุนประกันชีวิตบวกกับโรคร้ายแรงอีก 500,000 แล้วก็ยังมี นะครับอีกประมาณสักหมื่นสองหมื่นนะครับที่เป็นค่าชดเชยระหว่างที่นอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งนะครับปวดไฟครั้งนั้นครับ100,000 325 บาทโดยประมาณอายุประมาณ40ผู้ชายนะครับ ท่านคิดว่าถูกไหมครับ ผมว่ามันถูกมากเลยนะแสนละ325 บาทถ้าทำล้านหนึ่ง นะครับก็แสนละ 3,250 บาทล้านหนึ่งล้านละ 3,250 บาทแต่ถ้า ตายพูดง่ายๆด้วยโรคมะเร็งนะฮะได้อีกล้านหนึ่งบวกกับทุนประกันเดิมนะครับและยังถ้านอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งนะครับได้อีกวันละหมื่นนะครับ เข้าเข้าออกออกสัก เข้าเข้าออกออกสัก30 วันเนาะ ได้ไป 90,000 ถูกไหมครับ ไม่ใช่สินะครับ วันละหมื่น10 วัน10 วันก็แสนนะครับ90 วันก็ได้ 300,000 นะครับ30 วันได้ 300,000 นะครับบวกเข้าไปนะครับ เพราะนั้นนะครับ ท่านคิดว่าการทำประกันโรคร้ายแรงเสริมเข้าไปในประกันชีวิตดีไหมครับ ก็ดีไม่ดีท่านก็ลองดูจาก case study เคสนี้นะครับที่เป็นเคส death claim ของลูกค้าผมเองนะครับในการทำงาน 20 ปีที่ได้ตอบแทนให้กับลูกค้าเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงนะครับ ครับก็ถ้าท่านมีตัวแทนประกันชีวิตของท่านที่ท่านรู้จักอยู่หรือทำอยู่นะครับหรือมีญาติเพื่อนฝูงพี่น้องที่ท่านสนิทท่านก็โทรเรียกเขานะครับหากท่านสนใจจะทำประกันชีวิตควบคู่กับ ประกันโรคร้ายแรงนะครับโทรหาเขานะครับปรึกษาเขานะครับตามความเหมาะสมที่ท่านมีกำลังที่จะส่งนะครับ แต่ท้ายที่สุดหากคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับไม่มีใครก็คิดถึงผมเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์ครับกดไลค์เลยครับคอมเมนต์หน่อยนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ12คลิปล่าสุดนะฮะอาจจะมีตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีตรงนี้นะครับที่เป็นคลิปที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ที่จะโชว์ขึ้นมานะครับหลังจากผมพูดจบนะครับ สวัสดีครับ